สวัสดีนักเรียนชั้น ป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูจี๊ดนะครับ ครูอภิชัย kebwai นะครับ ในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้น ป .ห้า นะครับสำหรับ อี พี ที่แล้ว ครูจี๊ดก็ได้สอนเรื่องเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะครับสำหรับวันนี้ครูจี๊ดก็จะมาสอนในเรื่องของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ เรามาดูว่าระบบขับถ่ายปัสสาวะมีความสำคัญต่อร่างกายเราอย่างไรนะครับ ความหมายและอวัยวะที่สำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ เป็นระบบหรือว่าเป็นการกรองของเสียที่ไม่มีประโยชน์ออกจากร่างกาย เช่นน้ำยูเรียให้ออกจากกระแสเลือดนะครับ แล้วก็ขับออกมาในรูปของน้ำปัสสาวะนะครับ ระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ อวัยวะที่สำคัญในระบบขับถ่ายปัสสาวะได้แก่ไต กรวยไต ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ท่อปัสสาวะนะครับ เพราะจะทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือดให้อยู่ในรูปของน้ำปัสสาวะนะครับ อันนี้คือรูปภาพนะครับ เกี่ยวกับระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ จะประกอบด้วยกรวยไตนะครับ ไตข้างซ้าย ไตข้างขวานะครับ ท่อไตนะครับ ท่อปัสสาวะนะครับ กระเพาะปัสสาวะนะครับ ขอโทษที กระเพาะปัสสาวะ ท่อปัสสาวะนะครับ มาดูความสำคัญของกรวยไตนะครับ กรวยไตจะทำหน้าที่เป็นทางผ่านให้น้ำปัสสาวะไหลมารวมกันนะครับ ตามภาพนะครับ เสร็จแล้วก็ถูกส่งมาทางท่อไตนะครับ ท่อไตก็จะเป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะลงสู่กระเพาะปัสสาวะนะครับ เห็นไหมครับ การทำงานของมันเป็นวัฏจักรนะครับ ท่อไตเสร็จแล้วจะมาสู่กระเพาะปัสสาวะนะครับ กระเพาะปัสสาวะก็จะเป็นที่เก็บปัสสาวะ เมื่อมีปริมาณมากนะครับ กระเพาะปัสสาวะจะมีการยืดหดตัวนะครับ จะทำให้รู้สึกปวดและก็ขับปัสสาวะผ่านทางท่อปัสสาวะนะครับ มาดูท่อปัสสาวะนะครับ ท่อปัสสาวะก็คือเป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะออกจากร่างกายนะครับ ก็คือขับออกมาและในรูปของเป็นรูปน้ำนะครับ ในการขับปัสสาวะออกมานะครับ การทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ตามแผ่นภาพนะครับ ก็คือไตนะครับ กรองของเสียออกจากเลือด ให้อยู่ในรูปแบบของน้ำปัสสาวะนะครับ เสร็จแล้วส่งมาทางท่อไตนะครับ ท่อไตก็จะถูกส่งมาทางกระเพาะปัสสาวะนะครับ ในรูปของน้ำปัสสาวะเช่นกัน และสุดท้ายก็จะส่งมาทางท่อปัสสาวะนะครับ ขับปัสสาวะออกมาจากร่างกายนะครับ ความสำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ เป็นระบบกำจัดของเสียออกจากร่างกาย แล้วก็ช่วยควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายให้มีปริมาณที่เหมาะสมนะครับ จึงช่วยให้ไม่เกิดการสะสมของของเสีย หรือเชื้อโรคในร่างกายนะครับ ส่งผลให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ มาดูวิธีการดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะให้ทำงานตามปกตินะครับ ข้อที่หนึ่งเลย สำคัญที่สุดนะครับ ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วนะครับ เพราะน้ำจะช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานเป็นปกตินะครับ ร่างกายขาดน้ำไม่ได้นะครับ ขาดอาหารได้แต่ขาดน้ำไม่ได้นะครับ สอง ไม่ควรกลั้นปัสสาวะนะครับ หรือว่าอั้นฉี่ เพราะจะทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบ หรือว่าเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับ สาม ไม่รับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัด เพราะเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตนะครับ การที่เรารับประทานอาหารเค็มจัดมีรสจัดนะครับ ทำให้ไตทำงานหนัก เพราะไตเป็นอวัยวะหรือระบบขับถ่ายปัสสาวะส่วนแรกในการกรองของเสียเหล่านี้เพื่อส่งมายังท่อไตกระเพาะแล้วก็ท่อปัสสาวะนะครับ และสุดท้ายหากนักเรียนถ่ายปัสสาวะไม่ออก เจ็บอวัยวะเพศนะครับ เวลาขับถ่ายปัสสาวะมีเม็ดเลือดปนออกมานะครับ กับ กับน้ำปัสสาวะนะครับ นักเรียนควรบอกพ่อแม่ให้ไปพบแพทย์นะครับ เพราะว่านักเรียนรักษาเองไม่ได้นะครับ ถ้าเก็บไว้นานหรือว่า ไม่ไปพบ ไม่ ไม่ ไม่ไปพบแพทย์ก็จะทำให้เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะหรือเป็นน้ำท่วมปอดได้นะครับ อันตราย สำหรับ อี พี นี้ก็ง่ายๆสั้นๆนะครับ ในการ เรียนรู้ของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ก็สำหรับ อี พี หน้าก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ต่อไปสำหรับใบงานนะครับ นักเรียนที่สามารถปริ้นได้ก็ปริ้นมาทำได้ แต่ถ้าใครไม่สามารถปริ้นได้ก็ให้คัดลอกลงในสมุดนะครับ เดี๋ยวใบงานครูจิตจะแนบไว้ท้ายคลิปสำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเรามาพบกันใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ